สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีนะคะทุกคน คลิปนี้ก็สาวมนก็จะออกมาตอบคำถาม เอฟ ซี เด้อพี่น้องเด้อ เอ่อ วันนี้วันเสาร์นะคะ วันที่ยี่สิบเจ็ด วันที่ยี่สิบเจ็ดเดือน เดือนหาเนาะพี่น้องเนาะ เดือนนี้เดือนหาเนาะ พฤษภาเนาะ เขาเอิ้นพฤษภาเนาะ เดือนหาเนาะพี่น้อง อันคลิปอ้อมกบเมื่อวานนี้เนาะพี่น้อง หากฮู้อยู่ดอกว่าบ่แม่น เอฟ ซี เฮาดอกพี่น้องค่ะที่มาคอมเมนต์ค่ะ แต่ก็สิมาตอบเพิ่นเนาะพี่น้องค่ะ เอฟ ซี ข่อย เอฟ ซี ที่น่ารักนี่สิบ่สิบ่เว้าแบบนี้ให้ข่อยเด็ดขาดพี่น้อง เอฟ ซี ของข่อยที่แท้จริงเนาะ เอฟ ซี ที่แบบที่เพิ่นเข้าใจแล้วก็เข้าใจครอบครัวข่อยน่ะ สิมาเว้าสิมามาเว้ากันแนกันแหนแบบนี้บ่แม่นค่ะบ่แม่นอันนี้ เอฟ ซี แบบ เอฟ ซี ดีประสงค์ร้ายหรือ เอฟ ซี ร้ายตลอดไป <laughs> พี่น้องคะเอาบัดนี้สิว่าให้ฟังเด้อพี่น้อง อืม อันนี้เด้อ อันนี้คลิปนี้ คลิปนี้สงสารสาวมนเลย โดนบ่าวเพชรด่าออกกล้องว่าไม่ฉลาด เฮ้ย เพิ่นบ่ได้ว่าอันเพิ่นบ่ได้ด่าบ่เพชรบ่ได้ว่า แค่เว้าใช้ซื่อๆค่ะพี่น้องคะอันนี้ค่ะอาจจะเป็น เอฟ ซี มนหรือหักมนหรือหัก หรือบ่หักบ่าวเพชรหรือทำนองนี้ก็ได้ อันนี้ก็บ่ได้ว่าเด้อ อันนี้ก็สาวมนก็ออกมาอ่านให้ฟังซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเพิ่นบ่ได้ด่าบ่าวเพชรบ่ได้ด่าบ่าวเพชรด่าคนบ่เป็นจ้ะเออบ่เพชรด่าคนบ่เป็น แค่เว้าใส่ซื่อๆจ้ะแล้วก็มนก็บ่ได้เครียดบ่ได้หยังพี่น้อง เพราะว่าข่อยกับผัวข่อยเป็นแนวนี้พี่น้องค่ะ เออฉลาดว่าคนเฮาคนเฮานะมันสิมีแนวฉลาดแล้วก็สิมีแนวโง่ผสมกันไปบ่มีผู้ใดฉลาดแม้แม้แต่คนที่เขาจบด็อกเตอร์เขาก็บ่ได้รู้บัดทุกอย่างในโลกใบนี้เนาะพี่น้องค่ะเขาเรียนด้านใดเขาก็รู้ด้านนั้นพี่น้อง เจ้าบ่ได้เรียนเจ้าก็บ่รู้ในด้านที่เขาเรียนก็คือข่อยนี่ข่อยบ่ได้เรียนหนังสือข่อยแกงหน่อไม้ข่อยก็รู้ในด้านแกงหน่อไม้ข่อยตำบักหุ่งข่อยก็รู้ในด้านตำบักหุ่งอันนี้คือการเปรียบเทียบนะคะ เออ ตามนั่นเนาะพี่น้องโอเค ผ่าน แล้วก็จะมีอีกอันนึง อืม ว่าอิหยังก็ว่าอันบ่าวเพชรกับสาวมนนี่ขังลูกไว้ในห้องนอนบอสงสารน้องมนาสงสารเนาะ อันเป็นพ่อแม่ที่บ่พร้อมและมีลูกนะว่าให้ข่อยนะข่อยพร้อมทุกอย่างพี่น้องค่ะ พ่อกับแม่พร้อมที่จะมีมานาบ่าวเพชรกับพร้อมข่อยกับพร้อมคำว่าพร้อมไม่เกี่ยวกับเงินกับทองบ่เกี่ยวว่ามีเงินหรือหรือบ่มีเงิน คืออายุเฮาส่ำนี้แล้วเฮาต้องการมีลูกแล้วเฮาต้องการมีคนแบบ เกิดมาบ่ให้มันเสียสัตว์เกิดนะพี่น้องให้มีลูกบอกง่ายๆซะเนาะแต่สำหรับคนที่เพิ่นโชคร้ายเพิ่นบ่มีลูกก็บ่แม่นว่าเพิ่นเสียสัตว์เกิดเด้อพี่น้องเพิ่นบ่มีอันนั้น คือข่อยนะข่อยก็คือสิมีแต่มะนาวผู้เดียวเท่านี้แหละเนาะพี่น้องเนาะอืม แต่สำหรับคนที่เขาบ่มีลูก คนที่ไม่มีลูกและมาด่าครอบครัวข่อย ซึ่งบ่ฮู้บ่บ่ฮู้จักคำว่าหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่ มันเป็นแนวใดความรู้สึกคำว่าแม่รักลูกมันเป็นยังไง เออเห็นในคลิปอยากพูดอะไรก็พูดอืม ว่าข่อยดีถ้าบ่มีลูกแล้วอันถ้าบ่พร้อมแล้วเอาลูกเห็นอย่างในทำนองนี่แหละ ข่อยพร้อมทุกอย่างทุกพร้อมทุกกรณีเด้อพี่น้องค่ะโอเค อืม ข่อยบ่ได้ขังน้องมานา น้องมานานอนอยู่ในห้องที่สามข่อยเอาโทรศัพท์เครื่องนี้ให้นางเบิงนางกับเบิงการ์ตูนร้องเพลงในการ์ตูนฮ้องนำการ์ตูนบ่แม่นว่าลูกถือขังถามมานาถือขังมานาเขาเปิดห้องเป็นค่ะน้องมานาเขาเปิดห้องเป็นถ้าเกิดพ่อแม่ล็อกห้องเขาก็เปิดออกมาเลยอย่างเช่นอยู่ในห้องแอร์นะคะอยู่ในห้องแอร์เราคอยปิดไว้อยู่แล้วห้องแอร์นั้นมานาก็อยู่ในห้องอยู่แล้วแต่ว่านางก็ดูโทรทัศน์อยู่ในห้อง เออถ้าเขาอยากออกมาเขาเปิดประตูออกมาเองเพราะมานาเปิดประตูเป็นนะคะทุกคน จะเข้าใจผิดคอมเมนต์อยู่คนหรือสองคนแต่คนกดไลค์ให้กันเป็นร้อยคนกลุ่มเป็นร้อยนะเขาจะคิดว่ามนกับบ่าวเพชรนะเป็นแบบนั้นจริงๆที่จริงแล้วข่อยบ่แม่นแบบนั้นเด้อจ้า เออข่อยเป็นคนที่ฮักลูกข่อยเป็นคนที่สงสารลูกข่อยข่อยบ่เฮ็ดแบบนั้นดอกข่อยสิเฮ็ดเพื่อหยังยิ่งกับข่อยมาถ่ายคลิปติข่อยสิมาให้จุมเจ้าฮู้จักว่าข่อยขังลูกข่อยในห้องอะติข่อยได้สิไปเฮ็ดพี่น้องข่อยก็ย่านถึกด่าเอออันนี้ก็เข้าใจเด้อค่ะเด้อ แต่เรื่องที่ว่าบ่าวเพชรว่าให้ข่อยโง่หรือฉลาดนะ มันเป็นเรื่องปกติของผัวเมียเว้าใส่กัน อืมโอ้ยจะเป็นเจ้าฉลาดคักเนาะเออผัวเมียเว้าหยอกกันแค่นั้นมันไม่ใช่เรื่องพิษเรื่องอีหยังจากแรกซุมเจ้าครอบครัวมุเจ้าถ้าผัวจะเว้าแบบนั้นคือสิเจ้าซุมเจ้าคือสิเก็บมาเครียดเครียดขมแห้งค่ะถ้าแค่คำพูดคำแค่เนี้ย เอาเก็บเอามาพูดเอามาเครียด มันอยู่น้ำกันบ่ได้โดนดอกจ้ะอืม ลิ้นกับฟันมันเป็นเรื่องปกติของผัวกับเมีย เนาะซุมเจ้าเข้าใจเนาะครอบครัวเขาจะว่าแต่ซ้ำนั่นเถอะแต่ข่อยด่าบักฮาบักคุ้มข่อยก็ยังด่าเออ บักฮามึงเอ้ยบักปากปานมึงเอ้ยบักเปมึงเอ้ยข่อยก็ยังด่าด่าผัวข่อย เออภาษาพี่สังโอ้ยจะแม่นฉลาดคักจะแม่นงูคักกันนั่นนี่นี่คัก มันบ่แม่นเรื่องสิไปเครียดดอกมันบ่แม่นเรื่องที่เครียดคมดอกผัวเมียเว้าให้กันสำนั่นน่ะแต่ซุมเจ้าที่ถือซ่าว่าผัวเอาจักแล้วซุมเจ้าเขาก็บ่ฮู้เนาะเอออาจจะเกิดมาแบบ ในผู้ลากมากดี แบบว่าผัวเว้ายังให้นิดนึงบ่ได้ แบบติงอนตินู่นนี่นั่นว่าให้ข่อยเออผัวเว้าอันผัวเว้าให้แล้วก็บ่มีความสุขเลยความสุขของเจ้าคืออีหยังมือมาจับเบิ่งสีหน้าข่อยบ่เออข่อยเป็นคนแบบนี้เด้ข่อยอยากยิ้มข่อยก็ยิ้มข่อยบ่อยากยิ้มข่อยก็บ่ยิ้มข่อยอยากเว้าข่อยก็เว้าข่อยอยากด่าข่อยก็ด่าข่อยบ่อยากด่าก็คือข่อยเงียบ การที่ข่อยเงียบบ่ข่อยว่าข่อยบ่ได้ย้านไผทั้งนี้ดอกบ่ได้ย้านหน้าได้ทั้งสิ้นแหละพี่น้องเออแต่บ่อยากไปเถียงบ่แม่นหยังดอก ทุกวันนี้ก็ยังยิ้มเปยๆเฮานั่งยิ้มเปยๆก็พอแล้วเฮาเห็นเบิดทุกสิ่งทุกอย่างทุกช่องทางเฮาเห็นเบิดผู้ใดเฮ็ดหยังให้ข่อยเฮ็ดหยังกะกรรมมันก็ตามแหละเด้สะทุกอย่างนะอืมกรรมมันก็ทำงานไปเรื่อยๆตาม step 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 เออ คนที่มันจับกลุ่มจับก้อนกันนะมันอยู่ด้วยกันไม่ได้นาน เดี๋ยวมันก็มีอีกสเต็ปที่สองสเต็ปที่สามพี่น้องค่ะ อืม เนาะ เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างที่ออกมาด่าชาวบ้านออกมามูลี่เขาหรือออกมาด่าเขาออกมาใส่ร้ายป้ายสีเขาน่ะ ล้วนแต่สร้างเรื่อง สร้างเวรสร้างกรรม อืม ข่อยก็อยู่ของข่อยซุมเจ้าบ่มักบ่ข่อยอยู่แบบข่อยบ่ด่าซุมเจ้าแล้วซุมเจ้าควรสิดีใจเด้ เออ หรือมักให้ข่อยด่าบ่ เออ เพราะว่าทุกวันนี่ข่อยก็โนสนโนแคร์ได้กับโซเชียล ผู้ใดดีมากข่อยก็ดีกับ ผู้ใดเว้าให้ข่อยข่อยก็ด่าเป็นธรรมดาข่อยบ่แม่นพระอิฐพระปูนข่อยบ่แม่นคนดี เออ แล้วข่อยก็บ่แม่นนางเอกข่อยก็บ่แม่นนางร้ายอีกข่อยก็อยู่ข่อยยืนยืนอยู่ในสายกลางข่อยยืนยืนแบบว่าจังไดล่ะข่อยมีจุดยืนของข่อยนะ เออข่อยบ่จำเป็นต้องสิไปหากลุ่มหาก้อน เพื่อจะมาหาด่าซอยข่อยหือผู้ใดอยากจะคอยข่อยก็ข่อยก็ยินดีข่อยก็ดีใจข่อยก็ขอบคุณที่เพิ่นออกมาปกป้องออกมาด่า แต่ว่าก็บ่มีก็บ่เป็นหยังเพราะข่อยบ่ได้เดือดร้อน อืมข่อยก็อยู่ของข่อยแบบนี้ละจ้า เรื่องทุกเรื่องออกมาด่าข่อยหาเรื่องใส่ข่อยนะมันบ่มีหยังเด้อพี่น้องเอาแบบมันไม่มีอะไร แค่พูดไปว่าตัวเองอยากอยากโซฟาว่า กูเก่ง กูไม่กลัวมึง กูจะเอามึงจมดิน เออ ประมาณนั้น อืม เหมือนว่ากูเก่งอ่ะ กูจะหลอกล่อให้มึงออกมาด่ากูน่ะ เออ อะไรทำนองเนี้ย มึงฉลาด ถ้ามึงทำไปเถอะมึงฉลาด <laughs> เออ คนในโลกใบนี้มันบ่มีคนหักมึงดอกผู้เดียวนะ คนสั่งมึงกับรวมทั้งกูเนี่ยกับผู้หนึง กูหักกลุ่ม หักกลุ่มของกูก็มีแต่กูสร้างกลุ่มของมึงน่ะก็มี อืม เข้าใจนะคะทุกคน ถ้าเรื่องบ่มีก็จะมาหาใส่ไล่ใส่ไฟเรื่องน้องมานาที่ว่าครั้งน้องมานาค่ะมันบ่แม่นความจริงเด้อ บ่ต้องสงสารน้องมานาก็ได้ดอก มีคนหนึ่งว่า สงน่าสงสารจังลูกมันบ่แม่นดอกเอ้ยข่อยสิไปเฮ็ดแบบนั้นได้จังใดเอ้ยอืม แต่สิมาสงสารเจ้าเว้าแบบนั้นเจ้าเว้าเว้าเพื่อ เออ ถ้าเจ้าหวังดีกับครอบครัวให้เจ้าต้องถามว่าน้องมน มีคนว่าน้องมนต์อะขังน้องมานา น้องมนก็ออกมาพูดว่าจริงหรือไม่จริง เออขอกสิได้ออกมา อย่ามาพูดว่า น่าสงสารจังเลยลูก พูดแบบนั้นเหมือนพูดให้กับพ่อแม่เขาเสียหาย ให้คนอื่นเขามองพ่อแม่เขาไม่ดี เด้อ ลูกไผไผกะหัก ลูกไผไผกะแพงไผสิไปเหตุแบบนั้น อืม เข้าใจไว้นะคะ คำว่าสายเลือด อืม พร้อมเลยจังมีลูก ข่อยพ่อมีผู้เดียวเท่านั้น ข่อยบ่พ่อมีคนแนะนำมา น้องม่อนเอาอีกผู้หนึง เอาอีกสองคน นั่นคือการไม่พร้อม อืม บางคนก็แนะนำให้เอา แต่เขาไม่รู้ว่าการเลี้ยงเด็กมันต้องใช้เงิน มันเลี้ยงด้วยเงินสมัยนี้น่ะ เขาต้องได้กินนม อืม เด็กน้อยบ่ให้ขาดนม ขาดข้าว ขาดวิตามิน เด้อ สิบอกให้ เขาอยากกินหยังก็ตามใบเขาก็ซื้อให้กินส่ำที่เขาซื้อได้ แต่เขามีหลายคนเขาก็ต้อง สมมุติว่ามีขนมสักถุงหนึ่ง มีหลายคนก็ต้องแบ่งแบ่งซื้อให้กันให้มันเบิดทุกคนเลยบัดนี้ เออ เจ้าก็ต้องรู้รายรับรายจ่าย รายได้เจ้าเท่าใดรายจ่ายเจ้าเท่าใด เออ บ่แม่นเจ้าสิอยากได้สามคนก็สิเอาสามคน อยากได้ห้าคนก็เอาห้าคน โดยที่ไม่ดูพื้นฐานการเงินตัวเองว่าเป็นยังไง เออ ต้องรู้จักวางแผนการสิเอาลูกค่ะ แต่น้องมาน่านะ สำหรับน้องมาน่านะ สบายมาก คนเดียว กับแดงน้อย อืม เลี้ยงแดงน้อย แดงน้อยก็เลี้ยงเหมือนลูก พ่อแม่กินอะไรก็ได้กิน บ่เคยว่าอัน สิบ่ให้แดงน้อยกิน บางคนก็ว่า อุ้ย แดงน้อยไม่รู้กินอะไร ไม่รู้ได้กินอะไร ค่ะ มันบ่ได้กินหยังมันก็ตายแหละ มันมีชีวิต อืม ขนาดต้นไม้มันบ่ถืก มันบ่ถืกน้ำมันก็ยังตาย อ่า อันนี้ชีวิตนะ ต้นไม้ก็มีชีวิต อ่า มันก็หล่อเลี้ยงด้วยน้ำด้วยปุ๋ย ด้วยขี้งัวขี้ควาย ใส่ให้มันมันก็งามก็งอกงาม ก็คือคนแหละ คือเด็กน้อยหั่นแหละ เออ โอเคนะ ยังมีอีกหลายเรื่องหลายราวค่ะ เดี๋ยวมื้อใดอารมณ์เสียก่อนจังสิออกมาเว้าให้ฟัง มื้อใดอารมณ์ดีก็บ่เว้าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน ไผสิเข้าใจหรือบ่เข้าใจก็แล้วแต่ <laughs> สวัสดีค่ะ อืม ตอแหลนะคะคลิปนี้